สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถขนส่งที่เราเพิ่งเอาเข้ามาประจำการกันนะคะ นี่ก็คือแม่ย่านางใหม่ของเรานะคะ ที่มาประจำการกับทีมงานบริษัทร่มเย็นค่ะ พบเห็นทีมงานของเราที่ไหน อย่าเพิ่งไปใจร้อนบีบแตรไล่เขานะคะ พวกนี้เขาจำกัดด้วยระยะทางนิดนึงนะคะ ลูกค้าที่เคยสั่งสินค้าจากเราแล้วต้องรอนานนะคะ ตอนนี้ปัญหานี้หมดไปแล้ว เราเพิ่มกำลังการผลิต และก็เพิ่มขบวนการขนส่งตามมาด้วยติดๆเลย ตอนนี้เรามีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใหญ่ๆเลยนะคะ พี่บิ๊กบึ้มของเรา ลูกค้าจะได้ไม่ต้องคอยนาน มั่นใจในระบบขนส่งเราได้เลยค่ะกำลังผลิตวันละ หนึ่งหมื่น แพ็คเนี่ยของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ วันพรุ่งนี้ก็หมดแล้ว พร้อมส่งวันต่อวันจริงๆค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการสินค้าติดต่อเรามาได้เลยด้านล่างนี้นะคะ รับรองว่าร่มเย็นบริการรวดเร็วทันใจ ฝากไว้ด้วยนะคะ